และหมู่มิตรทุกท่านค่ะ ชื่อเมตตาโพธิสุทธิ์ค่ะ อายุ สี่สิบ ปี เป็นนักศึกษาหลักสูตร หก เดือนค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง อยากเลิกอยากได้จากคนอื่นสักทีค่ะ อ่า เมื่อวันหยุดอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ก็อยู่บ้านกับลูก ทีนี้เราก็ไปตัดหญ้า ตัดหญ้าเสร็จก็ ก็เก็บหญ้า ก็ชวนลูกบอกว่าไปเก็บหญ้ากับแม่ไหม ลูกเขาก็อยู่ในบ้าน เขาก็เล่นเกมบ้าง ดูทีวีบ้างอะไรเงี้ย เขาก็บอกไม่ไป โอเค เราก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันร้อนแดด เราก็กลัวเขาคัน เขาร้อนอะไรเงี้ย ก็ ก็ไม่ได้โกรธอะไร โอเค เสร็จแล้วเก็บหญ้าเสร็จก็ไปขุดหญ้าคา จะมาทำน้ำสมุนไพรอะค่ะ ก็ชวนลูกไปช่วยแม่ขุดหญ้าคาไหม เขาก็บอกไม่ไป เอาไม่ไป ก็ ก็ยังไม่ได้โกรธอะไร ก็ไปขุดกับลูกคนเล็กสองคน ขุดเสร็จก็ เอามาแช่น้ำไว้ แล้วก็ทีนี้ก็จะหุงข้าวเตา ถ่านนะคะ ทีนี้ เอ่อ ก็ตากผ้าไว้ ทีนี้ผ้านะมันอยู่ มันอยู่ใต้ลม เวลา เราติดไฟอะค่ะ กลิ่นควันไฟอะมันก็จะไปโดนผ้า ก็เลยบอกลูกว่าไปเก็บผ้าให้แม่ก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันเหม็นอะไรเงี้ย เขาบอกว่า ทำการบ้านอยู่ ก็ไม่ไปเก็บให้ แล้วก็บอกตั้งหลายครั้งก็ไม่ไปเก็บ ก็ ก็เริ่มโมโหแล้ว นี้ก็มาหยิบ ตะกร้าไปเก็บเอง เข้ามาหยิบตะกร้าในบ้าน <laughs> ถอนออกไปนี่คือโมโหแล้ว ก็ปิดประตูดังปั้งเสียงดังเลย ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่าแม่โกรธ แล้วก็เขาก็ยังไม่ทำ เราก็ไปเก็บเองจนเสร็จก็มา เอาผ้ามาไว้ในบ้าน เสร็จแล้วก็หุงข้าวเสร็จเลยก็ไปล้างห้องน้ำ ทีนี้ลูกเขารู้แล้วค่ะว่าแม่โกรธ เขาก็ พยายามไปชวนแม่คุยว่าแม่ทำอะไรอะไรเงี้ย แต่เราก็พยายามก็คือพูดเขาไม่ดี โกรธอยู่มันใจมันมัวอยู่ ก็มีหลุดคำพูดชั่วๆออกไปคำนึง ว่า ไอ้ลูกขี้เกียจ เสร็จแล้วพ่อเขาอะค่ะ ก็ก็ว่าเธอพูดแบบนี้ลูกได้ยังไง มันไม่ดีอะไรเงี้ย ก็ตอนนั้นก็โมโหก็เถียงเถียงว่า คือถ้าสอนไม่ได้ก็ไม่สอนอะไรประมาณนี้ค่ะ โกรธอยู่ ก็ แล้วตอนตอนเย็นนะคะ ก็มาฟังธรรมะท่านอาจารย์พักค่ำค่ะ อาจารย์สอนเรื่องเนี้ยบอกว่า น่าเกลียดจริงๆเลยเรา ประโยคที่อาจารย์พูดคือน่าเกลียดจริงๆเลยเรา เลิกอยากได้จากคนอื่นสักทีสิ คือตอนนั้นก็ไม่ได้มองไม่ได้มองหน้าอาจารย์อยู่ว่าบางทีทำอย่างอื่นไปด้วย ทีนี้พออาจารย์พูดแกก็เลยหันมามองหน้าหน้าอาจารย์ที่หน้าจอค่ะ หน้าอาจารย์หน้าเบิกบานมากเลยแต่พูดคำพูดคือมันบางทีมันเหมือนแรงอะค่ะ ก็เลยหัวเราะออกมา ลูกเขาก็เล่นอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเขาก็บอก แม่หัวเราะอะไร แล้วก็ฟังท่านอาจารย์จนจบแล้วสุดท้ายก็มาปรับความเข้าใจกับลูกค่ะ คือเรื่องทั้งหมดอ่ะมันเกิดจากที่เราแหละอยากได้จากคนอื่น ก็ก็เลยแบบ <laughs> หายหายทุกข์ไปเลยคุยกับลูกรู้เรื่องละ แล้วก็จะมี ครั้งก่อนก็มีค่ะที่แบบเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีมาค่ะ แล้วมันไม่อยากจะเข้ามาฟังซูมไม่อยากจะอะไรเลยมันวนอยู่กับความคิดของตัวเองที่แบบ มันคิดแล้วคิดคิดก็ไม่ออกทีนี้ก็เลยตัดสินใจลองมาฟังท่านอาจารย์ดูเผื่อมันจะได้อะไรดีๆแล้วมันได้คำตอบจริงๆค่ะวันนั้นท่านอาจารย์บอกว่าการทุจริตผิดศีลน่ะมันทำให้เกิดเรื่องร้าย โอเคเลยคือได้คำตอบว่าวันนั้นทำไมเกิดเรื่องไม่ดีกับเรา มันมันใช่อ่ะที่อาจารย์สอนคือเรื่องจริงทุกอย่าง ก็ขอส่งการบ้านเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยที่เจอกิเลสนะคะ และได้ล้างกิเลสนะ ครั้งที่หนึ่งก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ครั้งที่หนึ่งก็ยังไม่โกรธใช่ไหมคะ ครั้งที่สอง
ใช่ ก็ยัง
พอครั้งที่สามมันสามครั้งแล้วนะเนี่ย เหมือนกับที่อาจารย์เคยพูดนะคะ ค่ะ ก็เมตตาก็ได้ ได้อ่า คือได้วิชาล้างทุกข์ได้ปัญญาล้างทุกข์ไปแล้วนะคะ อนุโมทนาด้วยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อปภาทิสานะคะ ปภา